นอกจากการแท้งอีกอันหนึ่งที่เป็นความผิดปกติของการตั้งครรภ์ก็คือการคลอดก่อนกำหนด นะไปดูการคลอดก่อนกำหนดเลยนะคะการคลอดก่อนกำหนดหมายถึง การที่ทารก คลอดอยู่ในช่วงอายุเกินยี่สิบแปดสัปดาห์ แต่ไม่ครบ เก้าเดือน นะคะอันนี้เขาเรียกว่า คลอดก่อนกำหนด ออย่างเช่นบางคนเจ็ดเดือน นะเกินเกินยี่สิบแปดสัปดาห์ก็คือเกินเจ็ดเดือน นะแต่ไม่ครบเก้าเดือนอาจจะแปดเดือนก็ออกมาแล้วขี้เกียจอยู่ในท้องแม่นะคะปกติแล้วคนทั่วไปจะอยู่เก้าเดือนนะนี้บางทีเนี่ยได้รับอุบัติเหตุ แม่ได้รับอุบัติเหตุก็อาจจะต้องคลอดก่อน นะยังไม่อายุลูกยังไม่ถึงเก้าเดือนก็คลอดก่อนนะเรียกว่าการคลอดก่อนกำหนด การคลอดก่อนกำหนดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถ้าคลอดก่อนกำหนดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะตายเนี่ย มีเยอะ นะคะแต่ปัจจุบันการแพทย์เจริญก้าวหน้าเนี่ยคลอดก่อนกำหนดเด็กนะไม่แข็งแรง แพทย์เขาก็ไม่ให้กลับบ้าน ตัวแม่อาจจะกลับไปได้แต่ว่าเอาตัวลูกเนี่ยใส่เข้าไปในตู้อบ เลี้ยงเหมือนอยู่ในท้องแม่ ปรับอุณหภูมิให้เหมือนกับอยู่ในขณะที่อยู่ในท้องแม่ก็ลูกก็เลี้ยง โรงพยาบาลก็เลี้ยงให้และหลังจากที่ลูกแข็งแรงเขาก็แม่ก็ต้องมาดูลูกอยู่บ่อยๆก็ถ้าแข็งแรงเขาก็ให้ลูกกลับแม่เอาลูกกลับไปเลี้ยงต่อที่บ้าน นะเพราะฉะนั้นการคลอดก่อนกำหนดปัจจุบันก็สามารถทำให้ลูกเนี่ยปลอดภัยขึ้นได้นะคะ ไปดูอีกอันนึงอีกอันนึงความผิดปกติของการตั้งครรภ์อีกอันนึงที่นักเรียนควรจะรู้จักก็คือแฝดน้ำนะคะแฝดน้ำก็คือท้องเนี่ยปกติคนเราเนี่ยท้องมันก็จะมีน้ำคร่ำอยู่ นะคะมีน้ำคร่ำอยู่ในท้องแม่แต่ว่าน้ำคร่ำเนี่ยมันจะมีมากเกิน นะคะ ก็คือมีมากกว่า สองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรปกติเขาจะประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ถ้าเป็นแฝดน้ำเนี่ยน้ำคร่ำจะมากกว่า สองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ และเขาบอกว่าถ้าเป็นท้องแล้วมีน้ำคร่ำเยอะเนี่ยแสดงว่ามีความผิดปกติอย่างอื่น นะร่วมด้วยนะคะ ความผิดปกติเกี่ยวกับทารกที่อยู่ในท้องแม่นั่นแหละนะคะความผิด โทษทีความผิดปกติที่อยู่ในท้องแม่นั้นก็คืออาจจะเป็นความพิการทางระบบประสาท นะคะการติดตันของท่อระบบทางเดินอาหารในทารกก็จะทำให้เกิดแฝดน้ำ หรือบางครั้งถ้าแม่เป็นเบาหวานแล้วตั้งท้อง นะแม่เป็นเบาหวานแล้วตั้งท้องลูกก็ นะคะท้องนั้นก็จะเรียกว่าแฝดน้ำคือท้องโตผิดปกติ นะทั้งทั้งที่ว่าเอ๊ะท้องไม่กี่เดือนทำไมท้องโตจังเลยนะคะลักษณะนั้นเขาเรียกว่าแฝดน้ำ นะคะหรือบางครั้งเนี่ย แม่ติดเชื้อซิฟิลิสมาจากพ่อ นะก็ทำให้เกิดอาการแฝดน้ำ ให้ดูภาพให้ดูภาพคนท้องปกติ นะคะอันนี้นักเรียนดูนะคะ ภาพท้องปกติเห็นไหมคะตัวเด็กอยู่ ในท้องแม่ จะนอน หัวกลับลงก็ได้หัวตั้งขึ้นก็ได้เห็นเห็นตัวเด็กไหม เห็นนะคะ สายเส้นเส้นนี่ก็คือ สายสะดือสายรก นะคะนี่นอนนี่ขานี่มือนี่หัว นะก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ อ่าถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นแฝดน้ำเดี๋ยวให้ดูนะคะอันนี้ก็คือทารกที่อยู่ในท้องแม่นะคะลักษณะอย่างนี้อ่าไปดูภาพแฝดน้ำกัน เดี๋ยวครูจะขอขอขอปรับภาพไปนิดนึง อ่าให้ดูภาพแฝดน้ำ นักเรียนเห็นไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกแฝดน้ำ เออน้ำเป็นยังไง มากตัวเด็ก นิดเดียวเห็นไหมคะตัวเด็กนิดเดียวตัวเด็กอยู่ตรงนี้เอง นอกนั้นเป็นน้ำหมดเลย ซึ่งต่างจากภาพ เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะตัวเด็กอยู่เต็มมีช่องว่างนิดเดียวนะก็คือมีน้ำคร่ำน้อยแต่อันนี้มีน้ำคร่ำเยอะ นะคะอันนี้ก็เลยเรียกว่าแฝดน้ำนะคะอ้าวถัดจากแฝดน้ำนะคะไปดูอีกอันหนึ่ง นะความพิการแต่กำเนิด ความพิการแต่กำเนิดแสดงว่าเกิดออกมาแล้วเป็นยังไง เออพิการนะ หมายถึงความผิดปกติของทารก ที่ อยู่ตรงไหน ที่อยู่ ที่อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ในท้องแม่ อยู่ในครรภ์แม่นะคะ ความพิการแต่กำเนิดหมายถึงความผิดปกติของทารกที่เกิดขึ้น ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ นะคะตั้งแต่ยังไม่ออกมาข้างนอกเลยมีความพิการอยู่ข้างในนั้นแล้ว เออแล้วมันพิการได้ไงอ่ะ พิการได้ไงเคยเห็นไหมคน ปากแหว่ง ออกมาแหว่งข้างนอกป่ะ เคยเห็นเด็กปากแหว่งไหม เออเอามาแหว่งข้างนอก เอามาเลี้ยงโตแล้วค่อยแหว่ง ไม่ใช่ มันแหว่งมาตั้งแต่อยู่ข้างในท้องแม่แล้ว นะนั่นคือความพิการแต่กำเนิดแล้วถ้ามันมันแหว่งได้ไงอ่ะ ทำไมถึงแหว่งได้ อ้าวอยากรู้ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น อ่าอยากรู้ไปดู สาเหตุของความพิการแต่กำเนิด อันที่หนึ่งเกิดจากการติดเชื้อ จากแม่ที่เป็นโรคนั้น เช่นเป็นโรคซิฟิลิส และแม่ไปเอามาจากไหนอ่ะ เออพ่อ นะพ่อไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นโรคแบบนั้นแล้วก็มายุ่งเกี่ยวกับแม่ นะคะเชื้อโรคนั้นก็ถ่ายจากพ่อมาอยู่ที่แม่ และก็ถ่ายไปยังตัว ลูกที่อยู่ในท้องแม่ นะคะ นั้นเกิดจากการติดเชื้อนะคะถ้าไม่ได้รับการรักษา หรือรักษายังไม่หายขาดนะคะลูกก็อาจแท้งหรือเสียชีวิตหรือถ้าคลอดออกมาก็อาจจะหูหนวก ปากแหว่งเพดานโหว่ นะคะ นั้นก็แล้วแต่ก็แล้วแต่คนที่เป็นพ่อกับคนที่เป็นพ่อกับคนที่เป็นแม่ที่จะดูแลรักษาตัวเอง แม่บางคนก็บอกว่า อายที่จะไปหาหมอ เพราะว่าพ่อเป็นคนนำเชื้อมาให้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็ต้องทั้งพ่อและแม่นะต้องช่วยกัน นะคะอย่าให้มี เชื้อโรคต่างๆติดมายังลูก นะคะ ไม่งั้น อาจจะ ลูกที่เกิดมาอาจจะไม่ สมประกอบนะคะอาจจะไม่สมประกอบนะคะมีส่วนหนึ่งส่วนใดที่มัน แหว่งแหว่งวิ่นวิ่นขาดขาดหายหายไปนะคะ อ้าวนอกจากการติดเชื้อถ้าเป็นโรคซิฟิลิสเอาดูถ้าเป็นโรคอื่นบ้าง นะคะนอกจากซิฟิลิสนะคะ ก็จะไปดูถ้าเป็นหัดเยอรมัน นะคะแม่ติดเชื้อขณะที่เป็นหัดเยอรมัน นะคะ ขณะที่ผู้หญิงตั้งท้องเนี่ยถ้าแม่เป็นหัดเยอรมันเนี่ย นะคะ ช่วงระยะสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์เนี่ย เด็กที่เกิดออกมาเนี่ยจะตัวเล็ก ตับและม้ามโตตัวเหลืองตาเป็นต้อกระจก มีรูรั่วในหัวใจแล้วก็หูหนวกด้วย เพราะฉะนั้นขณะที่แม่ตั้งท้องเนี่ยถ้าเป็นหัดเยอรมันเนี่ยหมอจะแนะนำให้ทำแท้ง นะหมอจะแนะนำให้ทำแท้งจะไม่ให้เอาไว้นะเพราะว่ามันเป็นอันตราย เออมันไม่ใช่เป็นอันตรายหรอกมันเป็นภาระ นะคะแล้วเราก็รักษาไม่หายแล้วเวลาเลี้ยงเลี้ยงลูกเนี่ยลูกก็จะมีอาการพวกเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเเขาจะให้ทำแท้งนะคะรักษาที่ขณะตั้งท้องแล้วคนผู้หญิงที่ตั้งท้องเนี่ย ไม่ใช่โทษทีผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยถ้าต้องการที่จะมีลูกเนี่ยเขาจะให้ฉีดวัคซีนป้องกันหัดเยอรมันก่อน นะก่อนที่จะ ให้มีการตั้งท้องขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย ปัจจุบันแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายจะแต่งงานกันเนี่ยเขาจะจูงมือกันไปหาแพทย์ก่อน เพื่อให้แพทย์ตรวจว่าในผู้หญิงเนี่ยมีโรคอะไรบ้างผู้ชายเนี่ยมีโรคอะไรบ้าง นะถ้าสามารถที่จะรักษาได้ก็รักษาซะก่อน นะแต่ถ้ารักษาไม่ได้นะก็อาจจะมีวิธีการ ควบคุมยังไงที่ไม่ให้ลูกที่เกิดมานะมีอันตรายถึงแก่ชีวิต หรือเกิดมาเป็นคนพิการนะคะตรงนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความพิการแต่กำเนิดนะคะที่ลูกเกิดมาแล้ว มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายนอกจากการติดเชื้อแล้วนะคะ อีกอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดความพิการแต่กำเนิดก็คือ การ กินยา จะได้ยินไหมว่าผู้หญิงที่ตั้งท้องเนี่ย เขาไม่ให้ ซื้อยามากินเอง นะปกติเนี่ยเวลาเราไม่สบายเราก็จะไปตามร้านซื้อยามากินเองได้ นะหรือไปหาหมอก็ หมอก็ให้ยามาแต่ถ้าเวลาผู้หญิงที่ตั้งท้องเนี่ยไปหาหมออ่าไปดูต่อเลยนะคะอันนี้ข้อความที่จะยังอ่าไปดูยาหรือสารเคมีบางชนิด นะคะหญิงที่ตั้งท้องไม่ควรซื้อมารับประทานเองโดยเด็ดขาด นะคะไม่ควรซื้อมารับประทานเองโดยเด็ดขาด ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้งและให้แพทย์เป็นผู้สั่งยาและขณะที่ตั้งท้องอ่อนๆเนี่ยบางทีเนี่ยแพทย์เขาไม่รู้เราตั้งท้องไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นตั้งท้องเพราะฉะนั้นเวลาที่ไปหาแพทย์เวลาไม่สบายต้องบอกด้วยว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่ เพราะว่าช่วงที่ ทารกยังไม่แข็งแรงก็คือช่วง สองเดือนแรกแปดสัปดาห์เนี่ยเซลล์ยังอ่อนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรากินยาที่ มันมีประสิทธิภาพรุนแรงมันก็สามารถไปทำลายเซลล์บางเซลล์ในร่างกายของเด็กทารกได้มันก็ทำให้เกิดการพิกลพิการ นะเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะซื้อยามาทานเอง หรือถ้าไปพบแพทย์ท้องยังไม่โตมากนักท้องยังอ่อนๆแพทย์ก็จะมองไม่เห็น นะคือบางทีบอกว่าไปไปอะไรนะ ไปรักษาเป็นโรคนี้โรคนั้นนะ ก็ไม่ได้บอกว่ากำลังตั้งท้องอยู่แพทย์ก็ให้ยาเหมือนคนปกติธรรมดายาที่มีความแรงของฤทธิ์ยาเพราะฉะนั้นก็อาจจะฤทธิ์ยานั้นก็อาจจะไปทำลายอวัยวะบางส่วนของทารกให้ ไม่เจริญเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกแพทย์ด้วยนะคะทุกครั้งที่ไป พบแพทย์นะคะอ้าวอีกอันนึงสาเหตุความพิการแต่กำเนิดอีกอันนึงก็คือ